สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและเครือข่ายกว่า ยี่สิบ หน่วยงาน ขอเชิญชวนประชาชน ร่วมงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสอง ปี กรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีบวงสรวงเทพยดา งานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสอง ปี กรุงรัตนโกสินทร์ พร้อมด้วยนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และผู้แทนหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมงาน โดยมีพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ เป็นพราหมณ์ประกอบพิธีบวงสรวง ณ ลานสังคีต พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ประถมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี และพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีและเพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ พร้อมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ต่อยอดสร้างรายได้สู่ประชาชนและชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทย ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ราช พิธีตักบาตรพระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูปณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ ศาลหลักเมือง กรุงเทพมหานคร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ปีนี้นับเป็นปีที่น่ายินดีที่มีพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมรอบเกาะรัตนโกสินทร์ถึง ห้า แห่ง เข้าร่วมการจัดงาน เปิดให้ประชาชนเข้าชมนิทรรศการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้แก่ หนึ่ง พิพิธภัณฑ์ศาลาว่าการกลาโหม สอง พิพิธภัณฑ์ตำรวจ สาม พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์นานุรักษ์ สี่ พิพิธบางลำพู และ ห้า มิวเซียมสยาม นอกจากนี้บริเวณรอบเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงเทพมหานคร และวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร จัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสอง ปี กรุงรัตนโกสินทร์ จึงขอเชิญชวนประชาชน ร่วมงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสอง ปี กรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า เมษายนนี้ ณ บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โรงละครแห่งชาติ หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน บริเวณพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ กรุงเทพมหานคร และวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เที่ยวชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในยามค่ำคืน การแสดงศิลปวัฒนธรรม การบรรเลงและขับร้องดนตรีสากล ลิเก โนรา ลำตัด การขับร้องเพลงโดยศิลปิน งิ้วเปลี่ยนหน้ามหัศจรรย์ มนตรามายากล จำอวดหน้าม่าน และทุกวันมีการบรรเลงดนตรีไทย ดนตรีสากล รวมทั้งจัดตลาดย้อนยุคกรุงรัตนโกสินทร์ มีการสาธิตอาหารชาววังและอาหารหนึ่งจังหวัด หนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น ตลาดพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมไทย เป็นต้น
งานวันนี้เป็น พิธีบวงสรวงเทพธิดาฟ้าดินนะครับ เนื่องใน งาน สองร้อยสี่สิบสอง ปีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับผมถือว่าเป็นการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่พี่น้องประชาชนจะได้น้อมรำลึกถึงพระบารมีของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ ที่พระองค์ทรง บำเพ็ญประโยชน์สูงสุดต่อเทศชาติบ้านเมืองในแง่ของการรักษาบ้านเมืองกับทรงงานเพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ นะครับก็เลยถือโอกาสนี้ทำพิธีบวงสรวงและก็จัดงานเฉลิมฉลอง งานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับที่สำคัญคือ พี่น้องและคนไทยนะครับจะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ที่สำคัญนะครับที่เราจะ แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับทำให้เรา อยู่เย็นเป็นสุขมาถึงปัจจุบันนี้ครับ ที่สำคัญก็คือมี การแสดงต่างๆมากมายอันที่สอง เราเป็นคนวัฒนธรรมเราก็มีซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของกระทรวงวัฒนธรรม นะครับก็จะนำมา เอามาให้พี่น้องได้ชมด้วยซื้อขายกันด้วยนะครับ สิ่งที่ที่สำคัญที่จะได้คือพี่น้องที่เป็นเจ้าของซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้นะครับจะจะมีรายได้จากการจัดงานนะครับโดยเฉพาะด้านพิพิธภัณฑสถานหรือโบราณสถานทั้งหลายนั้น ท่านนายกบอกว่าถ้าเราเปิดเฉพาะกลางวันอย่างเดียวไม่พออากาศร้อนถ้าเป็นกลางคืนด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะชาวต่างประเทศก็จะมีเวลาอยู่ประเทศไทยยาวนานขึ้นนะครับก็จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับก็จะได้ประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นใน เริ่มรัฐบาลนี้นะครับก็ การที่จะเชิญชวนคนท่องเที่ยวหรือเปิดสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหลายนั้นจะจะเปิดในเวลาค่ำคืนด้วยนะครับขอบคุณครับ